สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็มีโอกาสแวะไปดูงานDefense and Security 2025 ซึ่งงานนี้จัดมาในประเทศไทยยาวนานกว่า 20 กว่าปีแล้ว ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 11 มันเป็นงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้านการกลาโหมและการป้องกันประเทศ ซึ่งมีบริษัทพัฒนาอาวุธทั้งจากยุโรป อเมริกา เอเชียเข้ามาร่วมกันจำนวนไม่น้อยกว่า 50 ถึง 60 บริษัทนะครับ สิ่งที่ผมที่เห็นการพัฒนาที่น่าสนใจยกตัวอย่างอย่างเช่น Guardian T เป็นรถยานยนต์หุ้มเกราะติดปืนของชัยเสรี ผมเนี่ยอยากจะเรียกมันว่าป้อมปืนเคลื่อนที่แล้วกัน ปีนี้ชัยเสรีเขาก็เอายานยนต์หุ้มเกราะมานำเสนอหลายคัน แต่เผอิญผมสนใจตัวนี้เขาถือว่าเป็นการนำเสนอตัวและรูปแบบใหม่ ป้อมปืนเคลื่อนที่ตัวนี้หรือยานยนต์หุ้มเกราะ 8x8 ตัวนี้ติดปืนขนาด 105 มิลลิเมตรนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าล้อเนี่ยถ้าสามารถเปลี่ยนเป็นตีนตะขาบเนี่ยไอ้เนี่ยก็คือรถถังดีๆนั่นเอง ซึ่งผมเชื่อว่าอันนี้คือความก้าวหน้าครั้งสำคัญ ถ้าสามารถพัฒนาต่อนั่นหมายถึงว่าเราก็ผลิตรถถังได้